ติแล้วนะคะ
แยกย้าย
เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
มันดิดหนีไปแล้วว่ะ
ได้
เหี้ย แลมโบตามมาปะ ลงเล่นเลยปะ
เฮียมันดิดหนีแถวนี้นั่นไอซีสีขาวข้างหลังอะซีสีขาวด้านหลังอะ
ไหนวะ
อยู่ข้างหลังนี่ไงอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเคนี่เพื่อนใช่ไหม มันดิดหนีตัวนี้สองตัวหายไปเลยอะ
มึงลงมามึงลงมา มึงลงมา มึงลงมาดิ
ยางแตกหนึ่ง ยางแตกหนึ่ง
รถ พวก เออ ใช่ใช่ มันไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบนเลย ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อยู่ล่างเนินนะหน้าพี่เลยนะ ข้างบนหลักขึ้นตรงไปเลยเอออยู่แถวนั้นแหละ ลงมาแล้วเออลงมาแล้ว เฮ้ยมันตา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 ยมันกระเด็นออกจากรถมันตาย
ชุบดิชุบดิ ยิงยางมันให้หมดนะพี่ยิงยางให้หมดก่อน
มันตายคนหนึ่งมันตายคนหนึ่งเร็วๆข้างล่างถนนเลย นั่นแหละแถวนั้นแหละมันกระเด็นศพอยู่แถวนั้นแหละคนหนึ่งอ่ะ ข้างหน้านี่แหละเห็นศพมันกระเด็นออกมาตัวหนึ่งอ่ะตรงไปตรงไป แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งขวาเองอ่ะแถวนั้นแหละ มันขี่เข้าเรเบลแลบไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลย
มันชุบเปล่าไอ้เหี้ยนั่นดิสไปแล้วมั้งที่ตายอ่ะ มีศพทุกอย่างอ่ะ
มันออกมาแล้วนี่ไงมันออกมาแล้ว
คนที่จะเอาน้ำมันยังอยู่เปล่า
ยกเว้นอาวุธปล้นอ่ะ
นี่ไงมันอยู่นะพี่เลย
อืม ไม่มีอาวุธปล้น
มันจะชนพี่ว่ะ
ไม่มี
ตอนนี้พี่อยู่ไหนกันเหรอครับ
อยู่เลยทางเข้าเรเบลแลบอะ
เนี่ยตรงเหินไปหยกอ่ะ
พี่เหินอยู่เหรอครับ
น้ำมันจะหมดว่ะเหี้ย
ใช่ใช่เราอยู่ไหนอ่ะ
ผมรถน้ำมันหมดแล้วมันถอยลงมาเองอะตก
น้ำมันก็จะหมด
ตายเลย
เอ้ยนี่พวกใครวะเนี่ย52อะวอสุดขาวเหรอ
ไม่พี่เข้าผิดวอเปล่า
เพิ่งเกิด
ยางแตกหนึ่งหลังแตกแล้ว
ไม่พี่น้ำมันมันจะหมดพี่รีบไปเบิกรถเลย
เบิกไปได้ ล้อมันแตกหนึ่งแล้วเออเองบัมมาให้มันอย่างเดียวมันน้ำมันมันหมดแล้วน้ำมันมันหมดแล้วน้ำมันมันหมดแล้ว
ไม่น้ำมัน เอาดิ เอ็งลง เฮ้ยมึงวัดนี่อ่ะพ่อไง2306กูจำได้อย่างดีแล้ว
โอเค พี่อัด GoPro ไว้พอดี